โอ้หอมขนาด เอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้งามขนาดแม่เนาะ
โอ้ยสวยเว้ย
ใส้กรอกหมูครับนี่ พี่น้องโอ้หอนเลย สุกแล้วบ่นี่เนาะ เฮ้ยหอนเลยดิพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา ย่างใส้กรอก โอ้ เอาไปผลดีกว่าไปผลดีกว่าเนาะ หอนๆได้เนี่ยเอา พี่ แกะไปนำกันพี่น้อง สูตรล่องย่างเบิ่งใส้กรอก ใส้กรอกหมู เบิ่งโอ้เป็นจังไดเนาะ โอ้หอมขนาด เอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้งามขนาดแม่เนาะ
โอ้ยสวยเว้ย
โอ้ยพี่น้อง
งามเว้ย
ใส้กรอกหมูใส้กรอกหมู ย่างไปต่อ <laughs> มาพี่น้องมากิน ย่างใส้กรอกกับตำบักถั่ว เบิ่งเด้อมันสิขนาดใด ใส้กรอกหมูครับนี่ พี่น้องโอ้หอนเลย ใส้กรอกเฮ็ดเองพี่น้องสูตรยายหลอนพี่น้องเบิ่งเด้อ แซ่บมันหอนเลยดิ บาง แซ่บครับพี่น้องหอมดีครับ
หอมแล้วกันหอมไปต่อ
เอามากินกับตำบักถั่วยายหลอนกำลัง ตำบักถั่วเดี๋ยวให้ตำบักถั่วก่อนเอาอันนั้นก่อนเอาพริกก่อน มาแล้วมาแล้วอู้อากาศร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ พริก มาพี่น้องมา ไปกินนั่น ไปนำกัน บีกินเลย <laughs> มันร้อนนี่ล่ะมันแซ่บ คักบ่ หอมแฮง ใส้กรอกหมูพี่น้อง แพ็คละ120เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามา ตอนนี้มีมาแล้วครับหลังสงกรานต์ แซ่บแน่นอนพี่น้องของใส้กรอกหมูเนี่ย กินก่อนเลยได้ไหม
เออ เอาก่อนเลย เขามาแล้วบ่
มาหมดแล้ว พี่น้องเบิ่ง เบิ่งไกลๆเด้อ ย่างเด้อพี่น้องเด้อ มีสองอย่างคือย่างกับอบ อบนี่ก็แห้งคักเนาะแม่เนาะ
เออ
อบมันสิงามพี่น้อง แต่ว่าย่างเฮาอีกแบบหนึ่ง ย่างใส่ใบตองมันจังบ่
ย่างใส่ใบตองก็หอม
ไฟยังบ่ลุกขึ้นบุบๆจ้ะ แซ่บพี่น้อง มีไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ ส้มเนื้อ ส้มหมู พร้อมแล้วพี่น้อง ทักเข้ามาเลย โอ้
มาสิใส่จานให้ตำถั่ว
เอาเลย เทเลยมา เอามา เอามา มา โต๊ะ เอาโต๊ะมา เจ้า พี่น้อง นี่ เอาไปเลยพี่น้อง กินง่ายๆบ้านเฮานี่แหละ ไส้กรอก เอาแม่ครับ มาแม่
เฮาอยู่ทางซ้ายบ่
หึ ทางไหน
เฮาอยู่ทางขวาเลย
มา มา ทางนี้ก็ได้ เอา
กี่ตัว
อุ้ย ฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อน โอ้ย ฮ้อนแฮง
โอ้ เขาเป็นตาแซ่บแต่ว่า
ว้าย นี่แหละสุดยอดแล้ว
ยังไงห้อยเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกันนี่แหละเฮา กินบ้านๆง่ายๆเฮานี่แหละ <laughs> นับมาเบิ่งใกล้
ๆ โอ้ย บ่ผ่ามันสิออกบ่กินได้บ่
ผ่าไหม เอาใหญ่
ผ่าเด้ โอ้ โอ้ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
ผ่าต้องผ่าพี่น้อง ผ่า
เดี๋ยวไม่น่าจะโกง
พี่น้องมาเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง มันฮ้อนเลย
เออ
สุกหน่อยเนาะ
เอ้ย สุกเลยเว้ย
มันหอม
มันหอมเด้ ปาดเลย
พี่น้อง เอาแบบมาเลย กินสดๆให้เบิ่งเลย บ่แม่นสด มันดิบเด้ บ่แม่นเด้ ถ่ายสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ ใครอยากกินไส้กรอกหมูก็ทักเข้ามาเลยพี่น้อง
บ่เอาบ่ผัก
ฮะ
บ่เอาบ่ผัก จกเข้ามา
บ่เอาดอกผัก
เอาก็ได้
กินแบบนี้
ไส้กรอกแล้วเว้ย เออ
เอาน้องไปเล่นวัดเบิดอันก็ได้ มาพี่น้องมา นี่ตำบักถั่วยุบใส่กับอันนี้
มา มาพี่น้อง ใส่เลยเว้ย
ฮ้อน จับแทบสิบ่ได้เลยพี่น้อง
ฮ้อนเลย
แซ่บได้ฮ้อน เบิ่ง อุ้ย บิดใส่พี่น้อง ใส่พริก
กินแบบฮ้อนๆเลยเว้ย
คักเลย ผู้ใดกินติดใจแน่นอน ไส้กรอกหมูน่ะ
ก็หอมเลย
บ่แม่นไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกหมูล้วนเลย กรอกหมูใส่กรอกเนื้อ รับรองแซ่บแน่นอน อากาศร้อนแฮงพี่น้องมื้อนี้ ลุบใส่นี่แหละ ฮ้อน ฮ้อนเนาะ แต่ว่ามันแซ่บพี่น้อง ฮ้อน
ฮ้อนอีหลีพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน
กินฮ้อนแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทุบกินนะ อยู่ไหนบ่แม่ โอ้ ฮ้อนได้ใจขนาดเนาะ รับรองความแซ่บ
ออกจากไฟใหม่ๆเลย ฮะ บ่ฮ้อนยังได้ออกจากไฟใหม่ๆเลย
กินแล้วติดใจแน่นอนพี่น้อง ไส้กรอกหมู มาเบิ่ง เบิ่งใกล้เด้อสิพี่เบิ่ง นี่ เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เฮ้ย ไอ้พอดีกินเลยพุ่นน่ะ กับข้าวเหนียวอ่อนๆเนี่ย โอ้ย แฮงคักบัดนี้
ดีข้างนอกบ่มีเขาเลย
ยกไปตำอันนั้น ยกไปตำบักกันถั่ว
น่าฮักอยู่ไม่ได้
โอ้ ฮ้อน ทั้งฮ้อนอากาศ ทั้งฮ้อนอันนี้ <laughs> ฮ้อนแฮง นี่น้อง นี่ ใส่ไปครับ นี่แหละพี่น้อง ข้าวเช้า ตำบักถั่ว ไส้กรอกหมู นี่ได้บ่แม่
หอมมันครับ
หอม ย่างใส่ใบตองนะพี่น้องเด้อ ลองเบิ่ง เมนูหลังสงกรานต์ <laughs> นั่นน่ะ ฮ้อนแฮง โอ้โห มันเบาเลยดีพี่น้อง ฮ้อนแฮง เอาบ่ซ้อนพี่กัน หมูเน้นๆเลย โอ้ แซ่บ อิ่มบ่น่ะ กินเล่นไม่มีเฮา เอา ลองเบิ่งพี่น้อง ใครสนใจก็ทักเข้ามาเด้อ ใส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ ส้มเนื้อ ส้มหมู แต่ว่าส้มเนื้อ ส้มหมูแนะนำเลย คันอยากสั่ง คันสั่งมาเทื่อหลาย แนะนำให้ส่งแบบเย็นพี่น้อง มันจะได้กินแซ่บๆนะครับ มันจะบ่เปรี้ยวแฮงนะครับ เดี๋ยว อีกคำหนึ่งก่อน แซ่บ เบิ่งหน่อย เนื้อล้วน เนื้อหมูล้วน แซ่บนัว เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้พี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งยอรอนเฮ็ดคลิปดีๆ แล้วก็ส้มหมู เอ้ย ไม่ใช่ ไส้กรอกหมู แล้วก็กับตำบักถั่วยามเช้า แซ่บของแท้เลย เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ